เดี๋ยวไปถามอาจารย์นะคะนักเศรษฐศาสตร์ของเราดีกว่านะคะดร.
ครับ อืม
สมภพมานะรังสรรค์อธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์สมภพครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์สมภพ
สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะมันจะยืดเยื้อยาวนานไหมคะรอบนี้ค่ะ
ก็ผมว่างวดนี้คง น่าติดตามนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันดูบนหนึ่งว่าขณะนี้มันเริ่มกลายเป็นเกมการเมืองที่แหลมคม
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าวันที่ 17 ตุลาเนี่ยแบบที่เราทราบกันอยู่ใช่ไหมฮะ ว่าปัญหาการกระโดดข้ามหน้าผากันคลังรอบใหม่จะกลับมาใหม่
ครับ
แต่คงจำได้นะครับว่าเมื่อตอนต้นปีเนี่ยตอนที่รัฐบาลโอบามาขอก่อนหนี้เพิ่ม
ค่ะ
นะครับก็สู้กันอยู่หลายวันตลาดหุ้นก็ร่วงกันทั่วโลกนะฮะ
อืม
ค่ะ
แต่กว่าที่จะเข็นผ่านไปได้นะครับก็ต้องมีภายใต้คำมั่นสัญญาหลายเรื่องว่าโอบามาจะต้องไป ดูแลงบประมาณด้านนู้นด้านนี้นะครับเพื่อไม่ก่อหนี้มากเกินไปนะครับเพราะขณะนี้รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ก่อหนี้ขึ้นมาเนี่ยชนเพดานแล้ว
ค่ะ อืม
ก็คือ 16.7 ล้านล้านเหรียญ
ค่ะ
นะซึ่งก็คือพอๆกับ GDP ของสหรัฐอเมริกาเลยนะครับ
อืม
ฉะนั้นก็กล่าวได้เลยว่าทุกวันนี้นะครับรัฐบาลอเมริกาเนี่ยมีหนี้สาธารณะคิดเป็น
อืม
100% ของ GDP ก็ถือว่าสูงมากนะครับเมื่อเทียบกับบรรดาประเทศที่พัฒนาแล้วด้วยกันเนี่ยนะฮะ
ครับ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยการมีโอบามาแคร์ต่อไปนะฮะที่แม้ว่าจะครอบคลุมชีวิตของผู้คนเนี่ยประมาณ 20% ของคนอเมริกัน
ค่ะ
นะก็คือไม่ต่ำกว่า 50-60 ล้านคนนะฮะที่จะได้รับการอุดหนุนในเรื่องของการไปทำกันเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับก็คงยิ่งทำให้ภาระหนี้เนี่ยยืดเยื้อยาวนาน
อืม
นะครับและแต่ว่าข้อสำคัญนี่คือว่าภาระหนี้ที่ยืดเยื้อยาวนานเหล่านี้ มันก็ไปขัดแย้งกับปรัชญาของพรรครีพับลิกัน ถ้าเราถามว่าปรัชญาของพรรครีพับลิกันกับพรรคเดโมแครตมันต่างกันตรงไหนนี่นะฮะ
ครับ
ก็คือการที่รีพับลิกันเองชูเศรษฐกิจแบบตลาดเสรี
ค่ะ
ชูระบบเศรษฐกิจหรือว่าโครงสร้างเศรษฐกิจที่เป็นมิตรกับตลาด
อืม
ที่ฝรั่งเขาเรียกว่าเป็น market friendly economy หรือว่าเป็น market friendly system นั่นแหละนะที่พูดกัน ในภาษาวิชาการเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องให้กลไกตลาดเนี่ยมันทำงาน นะครับ แต่ว่าการเข้าไปให้การอุดหนุนที่ นโยบายรากหญ้านโยบายประชานิยมฉบับอเมริกาของโอบามานั่นเองนะจะว่าไปแล้วไอ้โอบามาแคร์เนี่ยนะฮะนะครับฉะนั้นเขาก็บอกเนี่ย ในที่สุดแล้วเนี่ยมันจะไปบิดเบือนกลไกตลาดและในที่สุดอาจจะทำให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยเหมือนสหภาพยุโรป
อืม
ก็คือเข้าไปอุ้มชูให้สวัสดิการประชาชนมาก และในที่สุดประชาชนก็เป็นไงครับก็ โมได้ยื่นมือขอความช่วยเหลือจากรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับที่ทำให้
อืม
ยุโรปและก็ยูโรโซนขณะนี้ชะตากรรมเป็นยังไงเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมฮะนะ
อืม
ครับ
ครับฉะนั้นนั่นคือความคิดของคนกลุ่มหนึ่งในส่วนที่เป็นกลุ่ม ที่ค่อนไปทางนโยบายของพรรครีพับลิกันเองนะฮะ
ค่ะ
นั่นคือเหตุผลด้านเศรษฐกิจนะฮะส่วนเหตุผลเรื่องการเมืองผมว่างวดนี้เหตุผลด้านการเมืองน่าจะรุนแรงกว่าน่าจะมีพลังมากกว่านะฮะ
ครับ
เหตุผลด้านการเมืองมาจากไหนครับก็คือเราต้องยอมรับว่าปีหน้าเนี่ยนะฮะมันจะต้องมีการเลือกตั้งกลางเทอม ของสมาชิกในรัฐสภานี่นะฮะ นะครับซึ่งจะต้องต่อสู้กันขณะนี้สภาสูงเนี่ยเดโมแครตคุมอยู่สภาล่างนี่ ริพับลิกันคุมอยู่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็มองแหละว่าริพับลิกันเองก็มองแหละว่าถ้าเผื่อว่าตัวเองเพลี่ยงพล้ำในงวดนี้นะฮะ ที่จะต้องเพลี่ยงพล้ำต่อไปอย่างค่อนข้างแน่นอนก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีในงวดหน้านี้
อืม
อืม
ซึ่งไอ้ตรงมาในอีกสัก3 ปีเนี่ยนะฮะนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลองถ้าโอบามาเองสามารถช่วงชิงฐานการเมืองถึง
ครับ
20% ของคนอเมริกันเนี่ยนะฮะ นะครับลองนึกภาพไปสิครับว่า เอาพรรคเดโมแครตจะปกครอง ประเทศสหรัฐอเมริกาในอีกยาวนานขนาดไหน นะครับซึ่งอันนี้แหละผมคิดว่าไอ้มันก็จะกลายเป็นการต่อสู้ค้าขานทางการเมืองนะ
ครับ
ที่ทำให้ความขัดแย้งทางการเมืองที่มันเงียบหายไปร่วมปีหนึ่งนะฮะหลังจากที่มีปัญหาไอ้ข้อขัดแย้งเรื่องหน้าผาการคลังเมื่อต้นปีเนี่ยนะกลับขึ้นมาใหม่
อืม ครับ
นะครับแล้วมันก็จะทำให้ไอ้ตัวแปรของความกระเพื่อมทางการเมืองเนี่ยนะฮะดำรงอยู่ในสังคมอเมริกาเนี่ยผมว่าอีกยาวนานจนกระทั่งเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นั่นแหละนะฮะ
อืม ครับ
นะครับซึ่งอันเนี้ยเป็นอันหนึ่งที่ทั่วโลกจะต้องให้ความใส่ใจ เพราะอะไรครับเพราะเราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยคือเมืองหลวงของระบบเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบเศรษฐกิจโลกที่ใช้ระบบทุนนิยมใช้ระบบตลาด นะครับทั่วโลกใช้ดอลลาร์สหรัฐเป็นเงินตราสกุลหลัก ในการทำธุรกรรม ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรม เรื่อง การค้าการลงทุนระหว่างประเทศซึ่งเป็นเรื่องของเศรษฐกิจจริงใช่ไหมฮะ
ครับ
และยังเป็นธุรกรรมในภาคการเงินด้วยการลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนนะฮะการซื้อขายหุ้นทั่วโลกซื้อขายเงินตราทั่วโลกนะฮะนะครับซื้อขายไอ้ทุกอย่างที่เป็นธุรกรรมการเงินเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นสื่อกลางใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อืม
ฉะนั้นเมื่ออเมริกามันเกิดอาการกระเพื่อมไหว2จังหวะคือกระเพื่อมไหวทั้งเรื่องการทั้งเรื่องเศรษฐกิจ
อืม
ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเขากระเพื่อมไหวในเรื่องของเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับ เราจะได้ยินคำว่า QE QE อยู่บ่อยๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะว่าเมื่อไหร่เขาจะ taper QE taper QE ก็คือลดการ QE QE หมายถึงอะไรครับหมายถึงการอัดฉีดเงินออกมาโดยแบงก์ชาติสหรัฐอเมริกา
ครับ
ที่เดือนละ 85,000 ล้านเหรียญนะครับส่วนหนึ่งก็มาช่วย
อืม
ผ่อนเบาภาระงบประมาณขาดดุลของรัฐบาลนั่นเองนะเพราะ ของไอ้ 85,000 ล้านเหรียญเนี่ยก็คือ แบงก์ชาติเนี่ยก็พิมพ์เงินออกมาเพื่อไปไล่รัฐบาล
ครับ
นะเพื่อทำให้พันธบัตรรัฐบาลของรัฐบาลอเมริกาเนี่ยขายดีพอขายดีปุ๊บราคามันก็จะสูงขึ้นภาระดอกเบี้ยของรัฐบาลอเมริกาก็จะลดลงใช่ไหมฮะนะครับ
อืม
ฉะนั้นนั่นคือการเชื่อมโยงไปถึงไอ้มาตรการไอ้ QE เนี่ยนะฮะแต่ว่าถึงเวลาแล้วเนี่ยเมื่อคุณพิมพ์เงินออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็ไปฟ้องอยู่ที่ไอ้บัญชีกำไรขาดทุนของแบงก์ชาติอเมริกา
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าคุณพิมพ์เงินออกมาไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆมันเป็นสุญญากาศใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับคุณพิมพ์
อืมอืม
เงินออกมาแล้วคุณก็ต้องรับผิดชอบต่อเงินก้อนนั้นนะ
ครับ
ก็คือพูดง่ายๆเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าแบงก์ชาติอเมริกาเป็นหนี้นั่นเอง
อืม
นะครับฉะนั้นตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าอเมริกาเองเนี่ยเป็นหนี้ทั้งที่ผ่านนโยบายการเงินและการคลัง
ครับ
ค่ะ
นโยบายการคลังก็คือเป็นหนี้ 100% ของ GDP จากที่ได้ก่อหนี้สาธารณะไปแล้ว
อืม ค่ะ
และวันที่ 17 เนี่ยจะต้อง ถกกันในสภาใหม่ว่า ว่ารัฐสภาเนี่ยยินดีให้นะครับให้เดโมแครตภายใต้การนำของโอบามาในก่อหนี้และลืมไปแต่ขยายเพดานหนี้นะฮะซึ่งอาจจะขยายไปขึ้นไปถึง17ร่วม18ล้านล้านเหรียญนะฮะจากเพดานที่มันชนเพดานอยู่แล้วขณะนี้คือ
อืม
16.7 ล้านล้านเหรียญเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วแน่นอนมันก็จะกลายเป็นเกมการเมืองที่พรรครีพับลิกันเนี่ยเห็นว่าไอ้หน้าผาอันนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่
อืม
นะครับโอบามาเองจำเป็นต้องฝ่าข้ามให้ได้
ค่ะ
มันก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรครับ <laughs> เรื่องก็คือการที่รัฐบาลอเมริกาอาจจะต้องเรียกว่ามีวิญญาณนักรบนะฮะ
ค่ะ
อืม
คือชักดาบหนี้นะฮะ
ครับชักดาบอาจารย์
อืม อืมดาบเล่มโตเลยสิอืม
ก็ คือถึงเวลา นะครับ
<laughs> ครับ
ก็ถึงเวลาที่จะต้อง ผ่อนชำระหนี้หรือว่าให้ขึ้นดอกเบี้ยก็ไม่มีเงินให้ใช่ไหมฮะโอ้เรื่องนี้จะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เป็นเรื่องใหญ่กว่า
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อไปอย่างนี้แล้วเนี่ย ริพับลิกันเขาก็อ่านเกมออก
อืม
ว่าเมื่อมาถึงต่อรองในช่วงนี้หลังจากที่ต่อรองครั้งแล้วครั้งเล่า นะครับแล้วก็ตัวเองก็พ่ายแพ้มาตลอดแม้แต่
ค่ะ
อืม
ล่าสุดนะฮะที่ริพับลิกันเสนอกฎหมายฉบับหนึ่งเข้าไปก็คือขอเลื่อนนะฮะการใช้โอบามาแคร์ไปอีก1 ปี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับไปสู่สภาสูงเนี่ยสภาสูงก็ reject มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็แพ้มาใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับอืม
ฉะนั้นเมื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้กลุ่มการเมืองในกลุ่มพรรคฝ่ายค้านในปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ก็คงจะมีความไม่พอใจ
อืม
นะและรู้ว่าขืนเดินแต้มต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ริพับลิกันอาจจะกลายเป็นฝ่ายค้านเนี่ยลากยาวเลยใช่ไหมนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะทำให้คนกลไก
ค่ะ
ภายใต้ปรัชญาริพับลิกัน
อืม
ที่เห็นว่าใครทำงานหนักคนนั้นควรจะได้รับผลตอบแทนนะครับไม่ใช่ว่าถึงเวลาคนทำงานหนักแล้วเนี่ยจะต้องไปจ่ายเงินให้แก่คนที่ไม่ทำงานนะฮะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะครับนั่นคือฉะนั้นเมื่อมันเกิดความขัดแย้งทั้ง
ค่ะ
ตัวแปรที่มาจากปัญหาเศรษฐกิจนะครับ ในเรื่องของ ความนิยมในเรื่องของไอ แนวโน้มของไอระบบกลไกเศรษฐกิจที่จะทำงานนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าที่ใช้นี่นะฮะแล้วยังมาขัดแย้งบ้าด้วยการช่วงชิงอำนาจทางการเมืองในทำเนียบขาวนี่นะฮะหรือว่าใน
อืมอืม
อืม
สภาคองเกรสเนี่ยแน่นอนมันก็เลยทำให้ความซับซ้อนของการ เผชิญหน้ากันต่อสู้นะฮะของฝ่ายการเมืองเนี่ยจะเข้มข้นและแหลมคมมาก
ค่ะ
ครับ
อาจารย์เชื่อว่าจุดตายที่ต่างฝ่ายต่างจะมีอยู่ในมือก็คือว่าต้องมาดวลกันตรงเรื่องของการต่อรองเกี่ยวกับเรื่องของการขยายเพดานหนี้ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับใช่ครับเพราะอันนั้นเป็น
ถ้ามองตรงนี้เนี่ยเหมือนกับรีพับลิกันเขาต้องยังถือไพ่เหนือกว่าอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะอะไรครับเพราะถ้าคุณขยายไม่ได้เนี่ยโอ้โห
อืม ค่ะ
ผมว่าพลังในการทำให้เศรษฐกิจอเมริกามีปัญหาโดยเฉพาะอย่างยิ่งผ่านตลาดเงินตลาดทุนนะฮะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ส่งผลโดมิโนไปทั่วโลกเนี่ยจะรุนแรงมากกว่าไอ้ดาวนี่มากมายมหาศาลนะเพราะไอ้
อืม ค่ะ
shutdown เนี่ยคนก็คาดกันได้ว่ามันยังไงมันก็ต้อง
อืม
open up ขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอย่างมากก็ครั้งที่แล้วก็21วัน
ค่ะ
17 ปีที่แล้ว
ค่ะ
ตอนสมัยคลินตันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งก็สร้างความเสียหายให้แก่เศรษฐกิจไม่ต่ำกว่า100,000
อืม
ล้านเหรียญนะฮะหรือว่าประมาณ
อืม อืม
อืม
1% ของ GDP ก็ถือว่าเยอะมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่งวดนี้เขารู้ไงว่ายังไงมันก็คงจะฝ่าข้ามอันนี้
อืม
ได้ไหมฮะ
อืม
มันเป็นไม่ได้หรอกครับที่รัฐบาลจะ shutdown ไปตลอดใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้นาซานะครับที่มีคน18,000 คนเนี่ยมีคนได้เงินเดือนอยู่500กว่าคนเอง
ค่ะ ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
นะครับซึ่งเป็นอยู่ในขณะนี้นะฮะก็ทำให้โครงการอวกาศก็ดี
อืม
หลายโครงการอย่างที่คุณอรวรรณพูดมาเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะมันก็ชะงักงันไปหมดแต่ว่าไอ้เกมอีกเกมหนึ่งที่แหลมคมกว่าก็คือเกม
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ขอขยายเพดานการก่อหนี้หรือแม้แต่ขอต่อนี้ต่ออายุ การก่อหนี้นะต่อไปอีกนะครับซึ่งเกมกันเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้
ค่ะ
การจะเป็นต่อแน่นอนนะครับ
อืมค่ะ
ครับอาจารย์ฮะคราวนี้เนี่ยผลที่มันจะเกิดขึ้นทั้งในส่วนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ผลกระทบไปในภูมิภาคต่างๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงอาจารย์แล้วมันจะใช้เวลานานแค่ไหนมันถึงจะเห็นผลที่ว่าเนี่ยอาจารย์ฮะ
ค่ะ
โอ้น้อยกว่าวันที่17นี่แหละครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าต่อให้มันฝ่าข้ามไอ้ shutdown
อืม
งวดนี้ไปได้ถึงแม้ว่าจะไม่ถึงวันที่17นะฮะ
อืม อือฮึ
แต่ถึงวันที่17ก็ถือว่ายาวแล้วนะครับในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถึงจะแม้ไม่ถึงเนี่ยแต่ว่าไอ้เกมวันที่17เนี่ยมันก็จะทำให้เป็นตัวแปรอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจ ทั้งของสหรัฐอเมริกาและของโลกเนี่ยสั่นเทิมขึ้นมาใหม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งของอเมริกาเองเพราะเราต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจอเมริกาทุกวันนี้นะฮะเป็นเศรษฐกิจที่อิงอยู่กับภาคการเงินเขาไม่ใช่อิงอยู่กับภาคการผลิตเหมือนกับจีนเหมือนกับอาเซียนเรานะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับเขาอิงอยู่กับภาคการเงินคือหากินทำหากินกับในตลาดเงินตลาดทุนนะ
อืม ค่ะ
ก็คือหากินกับการเก็งกำไรนั่นเองนะครับ
ค่ะ อาจารย์คะสงสัยอย่างนี้อาจารย์บอกว่าเขาก็จะกลายเป็นนักรบด้วยการชักดาบนะคะก็คงจะเป็นดาบที่เล่มใหญ่พอสมควรในการชักออกมารอบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเบี้ยวหนี้นะคะถ้ามีปัญหาในเรื่องของการขยายเพดานหนี้ไม่ได้ทีนี้สงสัยอาจารย์ความสามารถในการเป็นลูกค้าหรือผู้ซื้อเนี่ยซึ่งเมืองไทยเราก็พูดตรงๆเราก็กำลังเหนื่อยกับตัวเลขการส่งออกอะไรพวกนี้อาจารย์มีผลด้วยไหมคะ
ครับ โอ้มันก็แน่นอนเลยครับลองถ้าคนอเมริกันเองเกิดมีปัญหาแล้วก็รัดเข็มขัดขึ้นมาเนี่ยเราต้องยอมรับว่ามีการนำเข้ามากที่สุดในโลก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
และนำทั่วโลกนะฮะ
ค่ะ
เราส่งออกไปจีนได้มากเราส่งออกไปที่อาเซียนด้วยมากสินค้าทุกเหล่านั้นจะไปอเมริกาต่อ
ค่ะ ค่ะ
นะครับดังนั้นทันทีที่เกิดการแผ่วลงของค่าซื้อ ในสหรัฐอเมริกาซึ่งตอนนี้มันก็ปรากฏมาให้เห็นแล้วว่าคน 800,000 คนเนี่ยไม่มีรายได้ใช่ไหมฮะ
อืม
นะครับถึงแม้ว่าจะชั่วคราวก็ตามเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่การรัดเข็มขัดอย่างฉับพลันนะฮะ
ค่ะ
และก็การบริโภคเนี่ยการมันมีน้ำหนักตั้ง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ของการ คำนวณ GDP ของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
มันก็ทำให้ GDP อเมริกาก็อาจจะมีปัญหาและแน่นอนเมื่อมีปัญหาเมื่อเขารัดเข็มขัดเขาก็ต้องลดทอนการนำเข้า
ค่ะ
เมื่อมีการลดทอนการนำเข้าประเทศผู้ส่งออกทั่วโลกนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะส่งออกไปที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงหรือส่งออกไปสู่ภูมิภาคอื่นแล้วส่งออกไปที่อเมริกาต่อมันก็จะถูกกระทบได้
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นประเทศไหนที่พึ่งพาการส่งออกเยอะๆเนี่ยนะฮะ
อืม
เช่นประเทศที่พึ่งพาการส่งออกมากกว่า 50% ของ GDP ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
ก็จะกระทบมากถูกกระทบพิเศษนะครับ
ค่ะโอ้แสดงว่านี่ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยว่าทำไมทั่วโลกต้องจับตานะคะ การขัดแย้งกันในสภาของเขาที่กำลังเกิดขึ้นใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ เมืองไทยตอนนี้มีอะไรที่ต้องระวังไหมคะ ถ้าเราเห็นเขาลางว่า มันดูแล้วมันยังไม่ค่อยแน่ไม่ค่อยนอนอาจารย์มีมุมมองตรงนี้ยังไงคะ
เพราะว่าระวังก็คือเราต้องทำให้เมืองไทยนิ่งที่สุดในสองเรื่องคือความขัดแย้งทางการเมืองและทางเศรษฐกิจ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้ามันไหวคลื่นทั่วโลกเนี่ยมันทำท่าจะเกิดสึนามิยักษ์เนี่ยนะฮะถ้าเราเองยังไปทำให้บ้านเราปั่นป่วนเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราไม่ช่วยกันสร้างเขื่อนไม่ช่วยกันกันไอ คลื่นยักษ์จากนอกประเทศที่จะมากระทบเราได้เนี่ย
ค่ะ
อืม
เราซึ่งเป็นเกาะเล็กๆบนมหาสมุทรเนี่ยก็อาจจะถูกกระทบได้มากเป็นพิเศษครับ
อืม
ครับ
ค่ะเอาละค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวไงเบื้องต้นเอาเข้านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงใกล้ๆวันที่17ดูเขาลางว่าเขาหยุดงานหยุดไม่มีตังค์จ่ายกันได้กี่วันแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ฟังกันใหม่นะคะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ขอบพระคุณครับ
ยินดีครับครับสวัสดีครับ
ค่ะดร.
อืม
ครับครับ
สมภพมานะรังสรรค์นะคะอธิการบดีสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ค่ะคุณมาจาก